อืม สิบนะวันนี้มีสิบนะ สิบไม่ออกเท่าไหร่ออกเท่าไหร่วันเท่าไหร่ เจ็ดเจ็ดเท่าไหร่นะสิบวันนี้เท่าไหร่คะสิบสิบ สิบคุณยังเล่นมีหนึ่งหนึ่งก็ต้องเล่นเหรอ แล้วมีอะไรอีกคะมีเลขอะไรอีกเลขมีเลขอะไรอีกไหน สิบมาแน่เหรอ เหลือห้ามาด้วยห้ามาด้วยเหรอคะ ห้ามาด้วยเนาะแล้วมีเลขอะไรอีกไหนเนี่ยขอดูดูมือหมุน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 ได้อะไรได้อะไรได้เลขอะไร ดูหมุนหมุนหมุนมีอะไรอีกมีอะไรอีกขอดูอีกขอไปดูสิ นอกจากสิบมีอะไรอีก มีอะไรอีกคะมีเลขอะไรอีก ไหน มีเลขนี้เปล่าเลขหนึ่งเลขอะไร วิธีบอกเร็ว สิบป่ะสิบ สิบ อุ้ยมีแปดด้วยแปด แปดเมื่อกี้บอกแปด แปดวิธีเกิดวันที่แปดแปดเนาะแปดเนี่ยเนาะ ยังไงพี่ แปดเนาะมาแน่สิบก็มาโอ้สิบมาแน่ๆเลย เออสิบนะลูกนะเออห้ามว่าหนูนะถ้าเกิดโดนกินห้ามว่านะห้ามว่านะ มีอะไรอีกนอกจากสิบแปดมาไหม มีอะไรมาอีกคะ มีเมื่อกี้บอกเลขอะไร สิบ สิบ สิบอย่างเดียวเองเหรอลูก เนาะ ห้ามว่าหนูนะหยิบมาละอึ๊บ ออกมาได้เลขเท่ากับ เท่ากับ bye bye แล้วห้า